เอาหน้าอันก็ว่าฝันเลียดอาบตัวเด้อ
แม่น
เอาเว้าสู่ฟังหน่อยว่าฝันจังไดฝันเลียดอาบตัวน่ะ
อืมก็ทีแรกมันก็ ไปงานบวชงานบวชเลยแล้วงานไว้ไปบวชนั่นละให้พี่น้องนั่นละ จังไดขี่รถลงไป ขี่รถลงไปติดติดแล้วคันเร่งมันค้าง ค้างแล้ว คล้ายๆบิดจังไดก็มันก็ บ่ดับ บ่ดับตึกตึกตึกดับอยู่ติด
อืมเดี๋ยวตามติดๆเนาะ
แม่น ก็ดับอยู่ติด ไปว่าทางโค้งมันก็ดับบาดนี้นี่ ขี่ขึ้นมาพอคนหลายมันก็ดับว่ะนี่คนเขาเขาก็มาจับแขนหลายๆคน
ครับ
ปาดใส่ ใส่ออกมาอาบตัวเลือดหอบขึ้นมา ทึกต้ม มาต่อใส่ที่บาดนี้นี่
เด้เขาต้มเจ้าน่ะ
เนียนต้มใส่ มาต่อ ต้มใส่มาต่อแล้วอ่ะนี่เขาเย็บขึ้น ก็อย่าพออะไรมันเป็นอย่าง ไม่เขาอย่าปาดใส่ผมบ่แม่นดอกอยู่ไสน ปาดใส่จังไดเนี่ยมันคือบ่ค่อยบาดบ่หยัง นั่นแหละ ก็อย่าพออะไรก็ขี่รถขึ้นมา สิไปไหว้ไปงานบวชของของไปหาหลวงพ่อแล้วก็เพิ่นก็ ใส่อยู่ใส่เรา นั่นล่ะเพิ่นว่าบ่บวชให้ ใส่บ่มี
อืม ว่าบ่ ว่าบ่มีใส่เนาะ
บ่มีใส่
เออ
บ่มีใส่แล้วอาบเลือดอยู่ในวัดก็อาบเนาะ
อืมนางผ้าอายุเท่าไหร่
นะ
หน้าอายุเท่าไหร่
สี่สิบเก้า
เออบะโอ้ยอายุเจ้าสี่สิบเก้าที่น่ะ
แม่น
อืม
สี่สิบเก้าปี
ฝันต้องวัดบ่หรือฝันว่าอันใดเนี่ยมันขึ้นบ่จังได
ฝันเมื่อคืนนี่
แต่ว่าก่อนหน้านั้นว่าฝันหนีบ่แม่นบ่
ฮะ
ก่อนหน้านั้นว่าฝันเห็นนม ฝันจังไดฮะ ก่อนสิฝันเนี่ยนี่แหม
อืมก่อนนั้นก็ฝันเห็นนมนั่นล่ะ
เจ้ โอ้อันฝันเห็นนมฝันก่อน
บ่ฝันว่าบวชคือที่ว่าเขามานี่มันเห็น
มันฝันก่อน
มันฝันก่อน
อ๋อ
ฝันก่อนแล้วแล้วไว้ เอาอัน หนึ่งขี่รถหกล้อ อันอันสิบล้อนี่เขาซัดอัน อ้อยมา มาเสียบ
สับใส่ อืม
อ้อยเขามาเสียบขี่มาสองคัน เขาขี่รถหกล้อ เขาขี่สิบล้อเขามาเสียบอันเสียบแน่ว่าเสียบแน่น่ะ
อื ม ว่าถือเจ้าบ่
ถือ
ถือถือเจ้าวะ
ถือไว้ถืออยู่
โอ้
ถือเราอันนี้ก็ยังว่าอยู่นี่ก็ไปหาไปยิ้มแม่
ตังกินแล้วตังกินแล้ว อืม ฝันคนละหมื่นมาเนี่ย
โอ้ยบ่ต้องว่าผมนี่ครับ ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
มือเดียว มือเดียวกันบ่
มื้อเดียวกัน
เดี๋ยวนมเนี่ย
กระดมเมื่อคืนเหมือนกัน
เจ้
มาฝันว่าฝิงไฟก็เอิ้น คนซอยเนี่ย คนหลายๆเนี่ยมาซอยเนี่ยจังได๋มียิ่งว่าฮือนมให้เบิ่ง
อืม
นมแดงใจวายซึ่งสองคน
เด้
อืม
ยิงสองคนหือสองคนเลยบ่
มียิ่งสองคน
อืม
นั่นแหละเขาเลยว่าฮือฮือเฮ็ดหยังนั่น เลยห่วย มัน หัวเขาตีเขาเลยปิดเออเขาเขาฮือปิดเอง
อืม
หัวเขาฮือหัวเขาฮือไหม
ครับ
อืมฮือแล้วก็ไม่ยิ่งทำการ
เอาลง
เอาลง
อ๋อผัวเขาเป็นผู้หือ
หัวเขาเป็นผู้ฮือ
วันนี้ก็ว่านาคำพามีตัวมักคักแล้ว
แม่น
มักตัวใด
ศูนย์ศูนย์
มักศูนย์ศูนย์
แม่น
นมเป็นหนึ่งเนี่ย
ศูนย์ก็ได้ เออหนึ่งศูนย์ศูนย์ก็ได้
อืม
นั่นแหละยันมันออกตัวเก่า ศูนย์ศูนย์
โอ้ยานมักศูนย์ศูนย์เนาะ
แม่น
มักศูนย์ศูนย์ครับอันหนึ่งศูนย์เนาะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์
อืม
นั่นแหละ
สามตัวเป็นไอ้สามตัวเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ สามตัวหนึ่งหนึ่งศูนย์
อืม
แต่ว่าเอามักศูนย์ศูนย์ครับหนึ่งศูนย์เท่านั้น แต่ว่าอายุหน้าเนี่ยสี่สิบเก้าปี
แม่น
ที่ฝันว่าคนมาปาดท้องเนี่ยซึ่งเอาไปต้มเนี่ยสี่สิบเก้าปีเนาะ
แม่น
เกิดพศอะไรฮะพศเกิด
หนึ่งเก้า
พศสิบเก้าเนาะ
แม่น
อืม สองห้าหนึ่งเก้าเนาะ
อ่านเราเลยเนาะ
เดี๋ยวสั้นแล้วเออ ก็สิมีทำนี่แหละนะ
อืม
ถือว่ามักจังซี่วะ
โอ้ยมาจังซี่แล้วเนาะ
ให้ข่อยวงตัวใด
ฮะ
ให้ข่อยวงตัวใด วงหนึ่งศูนย์หรือว่าวงสามตัวเลย ให้วง
โอ้ยแล้วตัวตูมากแล้ว
เราจะมาเนาะเออโอ้สวยมากเลยทำอีกไปแล้วไปตายอีกกองหนึ่งนะ
นะ
เอานะครับ
ตัวตูมากนี่
อืมนะครับ นะแล้วก็บอกสู่ฟังแล้วเนาะนะครับเล่า คือความฝันเล่านี่ฝันเกี่ยวกับตัวเองนะครับ ว่าจะไปบวช ไปบวชแล้วไม่ได้บวชเนาะเลยขี่รถไปทางไหนบุนะครับ ขี่รถไปไป บิดบิดบ่ขึ้นนะบิดบิด บิดแล้วก็ขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่นะครับ แล้วบานนี้ก็เลย ก็เลยล้มเนาะ บานนี้คนบักร้ายนะครับมาจับเพิ่นปาดใส่เนาะ ปาดใส่ออกเอาใส่ไปต้ม แล้วก็หยิบใส่ขึ้นนะครับ เลียดนี่เต็มโตเพิ่นว่านะครับ ตัวนาคำพาเนี่ยแล้วว่า
อุ้ย
เรามักนะครับคือ หนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่งศูนย์อายุคนสี่สิบเก้าปีพ่อสอเกิด สองห้าหนึ่งเก้านะครับก็เป็นไอ้พ่อสอเกิดของเพิ่นนะครับเนาะ นี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นมาฝันอีกทีนึงคือฝันมียิ่งฮื้อนมให้เบิ่ง ผัวเขาเป็นผู้ฮื้อนะครับ ผัวเขาฮื้อให้นะครับคือ เพิ่นเลยตีศูนย์ศูนย์กับหนึ่งศูนย์ สามตัวเรามักเนี่ยหนึ่งหนึ่งศูนย์เด้อนะครับในวันนี้ไอ้โชคหมันอายุเราสี่สิบเก้าปีนะครับ ตัวหน้าเราบ่อยากอายกล้องนิดหน่อยเด้อนะครับก็ตามนี่แหละนะครับ เพิ่นให้เฮาก็เอาเนาะนะครับส่วนน้องปอนเนี่ยบ่บอกเลขบ่น้องปอนเนี่ย เลขตัวใดลูกล่ะ บอกเลขเงี้ยไว้เร็วๆปอนให้ตัวใดเลข
บอล เลข
ปอนให้เลขตัวใด
เลข
ครับน้องปอนกับท่านบอกเด้อนะครับเดี๋ยวเพิ่นบอกเด้อมาเลยตามให้เด้อนะครับสำหรับในทาง ของฝันเพิ่น ถ้าเขาคนฝันเห็นเลือดเห็นยางเนี่ยมักจะมีโชคเด้ นะครับ อืม เตียดาบโตเนี่ยถ้าเขาบ่ค่อยพลาดดอกนะครับถ้าเขาเนี่ย มักจะมีโชค แต่ว่าทำได้ฝันเนี่ยบอกว่าเจ็ดแปดเด้อเจ็ดแปดเจ็ดหกนะครับ มาเลยขออนุญาตกันเจ็ดแปดในเด้อเนาะ นะครับเจ็ดแปดเจ็ดหก หรือจะเอาตามเพิ่นบอกก็ได้นะครับเนาะเอาพี่น้องลองพิจารณาเอานะครับเนาะ เพราะว่าหมอรวยก็ เอาตามเพิ่นบอกนี่แหละนะครับ เพิ่นว่าฝันเห็นนมมียิ่งเนี่ยมันก็ได้เป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งหนึ่งศูนย์เด้อนะครับพศเกิดเล่าสองห้าหนึ่งเก้านะครับอายุสี่สิบเก้าปีก็เป็นความฝันดีๆของนางคำพาเด้อนะครับมาแบ่งปันนะครับเพิ่นเป็นคนอายกองจักหน่อยนะครับเพิ่นไง ตามนั้นนะครับแต่ว่าเพิ่นฝันดีนี่แหละ ฝันต้องมาเรียกอาตัวนี่แหละมาเลยเลยมักเลยเอามาลงให้นะครับเนาะ เพิ่นว่าฝันดีก็สิว่าเอามาแบ่งปัน อันนี้เราฝันบางสีนะครับน่าจะมีโชคอยู่ดอกนะครับ ส่วนใหญ่ตามที่สังเกตมาหลายคนแล้วไอ้ฝันว่าเลียดาบโตส่วนใหญ่จะมีโชคเด้นะครับ ตัวเพิ่นเองเนี่ยเพิ่นก็ว่าเพิ่นมัก ฝันที่เกี่ยวกับนมนี่แหละนะครับ นมก็มีหญิงสองคน ผัวเขาเป็นผู้ฮื้อเนาะ เพิ่นว่าหัวนมแดงใจวายเพิ่นว่านะครับ ก็เป็นตามนี้แหละแนวทางของฝันเอาสรุปนะครับ ก็ตามนี้เด้อนะครับผู้ใดมักก็ซื้อนำเด้อครับ อายุนางฟ้าได้สี่สิบเก้าปี นะครับ เลขเพิ่นมักคือศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งหนึ่งศูนย์พศเกิดแล้วคือ สองห้าหนึ่งเก้านะครับก็โชคๆมันๆนะครับ
ตัวเก่า ตัวเก่า
เพิ่นมักตัวเก่าเพิ่นว่านะครับก็คือศูนย์ศูนย์กับหนึ่งศูนย์นี่แหละนะครับผู้ใดมักตัวใดก็เรียกเอา นะครับเพิ่นอยากให้กล้องเพิ่นก็ เว้าได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเนาะ ลูกชายเพิ่นก็ควรจะน้อยขึ้นน้องปอนนี่แหละนะครับ เลขกุมารทองก็ขอให้อยู่แต่ว่าท่านใดๆเด้อนะครับ กุมารน้อยบอกเลขเงี้ยหน่อยได้เร็ว เร็วตัวใด นี่บ่ล่ะพี่น้องเอ้ยท่านใดเลขเด้อนะครับ ให้เพิ่นได้มื้อใดเดี๋ยวลงให้เด้อนะครับแม่เพิ่นก็บอกให้ฟังอยู่ว่าเพิ่นซี้เส้นเก่งแล้วก็แล้วเลยเด้อนะครับก็ลองเบิ่งนะครับตัวเพิ่นซี้ก็เป็นสามสิบหกนะครับแต่กันเฮาเนี่ยเฮาก็กันสามสิบเก้าแต่ตามนั้นนะครับโชคๆมันๆนำ แนวทางครั้งนี้เด้อนะครับโชคๆมันๆสวัสดีครับ